สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูขวัญกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันแม่แห่งชาติค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้ฟังนิทานเรื่องแม่จ๋าแม่ไปแล้วก็อย่าลืม ตอบคำถามท้ายบทส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขวัญนะคะก็มีนิทานอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะเรื่องความสุขของแม่ไปรับฟังกันเลยนะคะ
ความสุขของแม่ ความสุขของแม่ ลาโมรู้สึกเป็นกังวลมากเพราะแม่ของเธอป่วยแม่ไอหนักมากจนแทบนอนไม่ได้ทั้งคืน เช้านี้แม่ให้ลาโมช่วยนำของไปส่ง ช่วยเอาไข่ในตะกร้านี้ไปให้ป้าเพมหน่อยนะจ๊ะ ลาโมถือตะกร้าอย่างระมัดระวังเดินลงไปตามทางผ่านทุ่งนา เข้าสู่เมือง ลาโมเอาตะกร้าใส่ไข่มอบให้ป้าเพม ขอบใจมากจ้า ป้าเพมบอกแล้วให้แอปเปิ้ลหนึ่งผลแก่ลาโม ระหว่างทางกลับบ้านลาโมหยุดที่ร้านขายเสื้อผ้ามองดูเสื้อคลุมทอด้วยขนสัตว์ ถ้าแม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้แม่คงรู้สึกอุ่นและหายป่วยไวๆ ลาโมคิด เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ ลาโมถาม เมื่อเจ้าของร้านบอกราคาลาโมดูเงินในกระเป๋าแต่มีเงินไม่พอเธอจึงยิ้มให้เจ้าของร้านแล้วเดินต่อไป ลาโมเดินผ่านป้ายรถประจำทาง ไปทางทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้บานสะพรั่ง เธอมองดูดอกไม้แสนสวยและสูดกลิ่นหอมหวาน แล้วลาโมก็เหลือบเห็นบางสิ่งที่มีสีน้ำตาลอยู่บนพื้นหญ้าสีเขียว นั่นอะไรนะ ลาโมหยิบของสิ่งนั้นขึ้นมา มันคือกระเป๋าสตางค์ลองเปิดดูข้างในดีไหมนะ ลาโมค่อยๆเปิดดู ข้างในกระเป๋ามีเงินจำนวนมากมากกว่าที่ลาโมเคยเห็นมาก่อนเลยล่ะ กระเป๋าสตางค์ของใครกันนะ ไม่เห็นมีชื่อเจ้าของหรือหลักฐานอะไรเลย ลาโมนึกถึงเสื้อคลุมขนสัตว์ที่ร้านขายเสื้อ ซึ่งจะช่วยให้แม่อุ่นขึ้นมาก เธอยังคิดอีกว่าคงจะดีไม่น้อย ถ้าเธอได้ซื้อขนมให้น้องชายและก็ของตัวเอง แต่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก กระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นของใครสักคน และเขาต้องรู้สึกเสียใจมาก ลาโมควรทำอย่างไรดีนะ ลาโมนึกถึงคำของพ่อแม่ที่พูดเสมอว่า เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม ลาโมรู้แล้วว่ามีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ต้องทำ เธอจึงถือกระเป๋าสตางค์เดินไปหาตำรวจในเมือง แล้วส่งกระเป๋าสตางค์ให้เขา
หนูเป็นเด็กดีมากเลยนะจ๊ะ
ตำรวจชม ลาโมเดินพลางกระโดดพลาง แล้วฮัมเพลงอย่างเบิกบานไปตลอดทางกลับบ้าน ข้ามทุ่งหญ้า ผ่านนาข้าว แล้วเดินขึ้นไปตามทางจนถึงบ้าน หลังจากนั้นไม่กี่วัน คุณครูซังเกซึ่งเป็นครูใหญ่เล่าให้ทุกคนที่โรงเรียนฟังว่า มีผู้ชายคนหนึ่งทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย ขณะเดินไปที่ป้ายรถประจำทาง เขารู้สึกเสียใจมาก แม้จะเดินหาจนทั่วก็ไม่เจอ จากนั้นไม่นานก็มีตำรวจมาหาเขา แล้วเอากระเป๋าสตางค์คืนให้ ตำรวจบอกเขาว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็นผู้พบกระเป๋าใบนี้ และอยากให้ตำรวจช่วยนำไปคืนแก่เจ้าของ คุณครูซังเกหยุดพูด แล้วมองไปรอบๆห้อง รอบห้องจนมาหยุดที่ลาโม คุณครูยิ้มกว้างแล้วพูดว่า
ลาโม กรุณาออกมาที่หน้าห้องด้วยจ้ะ
ครูและนักเรียนทุกคนต่างปรบมือให้ลาโม ลาโมหน้าแดงและก้มหน้ามองเท้าตัวเอง เมื่อแม่และพ่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้น ใบหน้าของทั้งสองท่านมีรอยยิ้มที่ทำให้ลาโมรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ คืนนั้น ลาโมบอกแม่ว่าเธออยากซื้อเสื้อคลุมขนสัตว์ให้แม่ แม่ดึงลาโมเข้ามากอดและบอกว่า ความสุขที่ลาโมมอบให้แม่แล้ว ก็คือการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งทำให้แม่รู้สึกอบอุ่นใจ มากกว่าเสื้อกันหนาวตัวไหนทั้งนั้น เป็นยังไงคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังนิทานเรื่องความสุขของแม่ของคุณครูขวัญจบไปแล้ว เด็กๆรู้สึกปลาบปลื้มใจแทนคุณแม่ของลาโมไหมคะ ใช่ค่ะ ลาโมเป็นเด็กดี ซึ่งลาโมก็เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ มีเงินในนั้นจำนวนเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าลาโมก็ไม่เอาไปเป็นของของตนเอง ลาโมเอาไปส่งที่ตำรวจให้หาเจ้าของ ซึ่งลาโมเป็นเด็กที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งๆที่เขาอยากได้เสื้อคลุมเนี่ยซื้อไปให้แม่ แต่เขาก็คิดว่า คนที่ทำกระเป๋าหายอ่ะ ต้องเสียใจต้องลำบากแน่เลย ถ้าไม่ได้กระเป๋าสตางค์คืน เพราะเชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ที่เคยสอนให้ ก็เลยนำกระเป๋าสตางค์ใบนี้กลับไปคืนให้คุณตำรวจหาเจ้าของ และคุณตำรวจก็หาเจ้าของเจอ น้องลาโมก็ได้รับคำชมชมเชยจากคุณครูและเพื่อนๆ อีกทั้งยังได้รับความรักและความอบอุ่นจากคุณแม่ ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเด็กๆเลย ถ้าเด็กๆเจอกระเป๋าสตางค์หรือสิ่งของ ที่หล่นอยู่ แล้วไม่ใช่เป็นของของตนเอง ก็ให้เด็กๆนำไปมอบให้กับคุณตำรวจ หรือว่าผู้ใหญ่เพื่อหาเจ้าของต่อไปนะคะ
เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแช่แช่คู่กับคุณแม่ คุณพ่อ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะคะสำหรับวันนี้คุณครูขวัญขอลาเด็กๆไปเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในหน่วยต่อๆไป สวัสดีค่ะ